ตุ๊กลุกอฝนทิพย์โชว์ความปั๊วะปังกลางห้างแซ่บจนมองแล้วมองอีก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถอย่างสาว ตุ๊กลุก ฝนทิพย์ที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดใจ ถามถึงความสัมพันธ์ กับไมค์ภัทรเดชตกลงยังไงกัน นางเอกสาว ตอบว่าไม่มีสถานะในสื่อมวลชนชัดเจน ในชีวิตเราขอเป็นเพื่อน ที่เราคุยกันทุกเรื่องย้อนกลับไปคือเป็นแฟนไหม สาวตุ๊กลุกก็หลุดเรียกหนุ่มไม่ว่า เป็นแฟนค่ะ เจ้าตัวออกอาการเขินจน เสียอาการเลยทีเดียวแต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ขอให้ผู้ชายพูดก่อน ส่วนความรักตอนนี้ก็ดี แต่คิดถึงบ้างเพราะไม่ได้เจอกันเลย ล่าสุด ตุ๊กลุกก็ได้โพสต์ภาพตัวเองใส่เสื้อคอรอบรูปเปลือกหอยหน้าวาวหลังเดินห้างดัง ลงบนอินสตาแกรมแอดปูคลุดขีดล่างฟานเต็ป พร้อมทั้งข้อความระบุว่า Excuse me I have to go make a scene ทั้งสวยทั้งน่ารักคนมองทั้งห้างแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ ชอบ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 ค่ะ สวยมาก สวยมาก น่ารักสดใสจังเลย ปุ๊กอปุลอน่ารักดีค่ะ เป็นต้น